การเสริมรากทุเรียนครับ นี่ ก็จะปลูก เพาะเม็ดต้นทุเรียนไว้แล้วก็มาปลูก แล้วเราก็มาทาบใส่ต้น ต้นหลัก ต้นหลักคือต้น ต้นเสียบยอดมาแล้ว เราก็จะเสริมให้ เป็นสองรากครับดู ทาบ ปาดกิ่งแล้วก็เอามาเสียบ ก็จะมีตัวอย่างอยู่ ที่ปลูกไว้ครับ นี่อย่างนี้ เราจะปลูกไว้อย่างนี้ ปลูกไว้ พอโตมาเราก็โน้มเข้าไป ทาบครับ เนี่ย ก็จะมีเป็นจุด ทุกต้นครับบางต้นก็ตายเราก็จะหามาใหม่ หามา เพราะว่าถ้าต้นไหนที่มันออกดอกอย่างเงี้ย ถ้าเราได้เสริมรากเข้าไปมันก็จะช่วยแข็งแรงขึ้น ทำให้ต้นทุเรียนหมอนทองเรา ได้ ได้งามขึ้นครับผม ดู เราก็จะ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ต้นไหนตายเราก็จะหาเม็ดมาสั่งเม็ดมาแล้วก็มาเพาะ แล้วเราก็จะมาเสริมใหม่เสริมเพิ่ม นี่ครับ ดูแนวทาง แนวทาง คนทำสวนทุเรียน ตอนนี้เราก็จะ ทำโคน ทำโคนเตรียมใส่ปูนขาวกับใส่ปุ๋ยคอกครับเนี่ย เร่งบำรุง แล้วก็เตรียมวางระบบน้ำใหม่ ก็จะมีให้เพื่อนๆได้ดู แนวทาง มันก็ทำไม่ยากหรอกครับทุกคน มันก็ ทุกคนสามารถทำได้หมดครับ วิธีที่ที่ผมทำเนี่ย เพราะว่า คนรัก เกษตรนะครับ ทำเล่นๆหัวหัวไป ทำได้มั่งไม่ได้มั่งเราก็ทำสูงไว้ก่อนนี่ อาศัยเราทำสูงไว้ เวลาเกิดแผลตรงนี้มันไม่ติดใช่ไหมครับทุกคน เราก็จะโน้ม ลงมาแผลล่างอีกอย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้ไม่ติด เราก็จะเว้นลงมาตัดตรงนี้ แล้วก็โน้มใหม่ ข้อดีที่เราทำสูงไว้เพราะอะไร ถ้ามันไม่ติด ไม่ติดข้างบนเราก็มาตัดเนี่ย แล้วก็มาทำช่วงล่างเนี่ย พอหลังจากมันติดดีเราก็สะกิดตัวนี้ออก เนี่ยเด็ดทิ้ง ให้ <coughs> ให้ตัวเนี้ย น้ำเลี้ยงตัวเนี้ย ต้นใหม่เนี่ย มันไปหากินกับต้นใหญ่ ช่วยกัน ระบบสองราก สองรากขึ้นไปฟุบ มันก็จะไปช่วยต้นนี้ เพราะมันมีสองแง่งเนาะ มีสองแง่งถ้าเรา เราหามาได้ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง มาปลูกแล้วเราก็มาทาบใส่กิ่งนี้มันก็จะช่วยกิ่งนี้ ได้อีก ตามตามความเป็นจริงนะตามหลัก เพราะมันมีสองแง่ง ตาม สองแง่งเราก็ต้องปลูก <coughs> ปลูกสองต้น ถ้าต้นเดียวก็ขึ้นขึ้นไปอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสองสองกิ่งเนี่ยเราเราต้องหาต้น ต้นทุเรียนป่า เม็ดป่า มาปลูกแล้วเราก็มาเสียบใส่ตรงนี้ มันจะช่วยได้ครับทุกคนดู แนวทาง นี่อันนี้เริ่ม แผลแผลเริ่มสนิทแล้วครับอันนี้ผมทำได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เนี่ย สนิทแล้ว ก็ ให้เพื่อนได้ดู ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนผมจะพา ทุกคน ทำสวนครับผม สวัสดีครับ